สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน วันพุธที่ 15 กันยา 2564 นะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆสำหรับ ท่านที่สนใจที่จะปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็ ประสบการณ์ของผมก็คือ ผมปลูกอ้อย มาประมาณ ปีเศษๆนะครับ จะเข้า 2 ปีนะครับ จะเข้าประมาณ 2 ปี แต่ว่าผมขายน้ำอ้อยก็ขายมาประมาณ เกือบ 10 เดือนแล้วครับผมเกือบ 10 เดือนแล้วประสบการณ์ก็ยังไม่มากนะครับ ก็จะ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่ผมได้ ทำการปลูกแล้วก็ขาย นะครับ ปลูกเองขายเองว่า ปลูกช่วงไหนดีนะครับ ช่วงไหนดีช่วงไหนไม่ดีสำหรับตัวผมเองนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ปลูกช่วง มกรานะครับ มกรา ถึง เมษานะครับ ช่วงนี้จะดีเพราะว่าหนึ่ง จะมีข้อดีของเขาคือ หญ้านะครับ เรื่องหญ้าจะหญ้าไม่เยอะนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือ น้ำ นะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ย เพราะว่าเขาจะขาดน้ำนะครับ แต่ว่าการเอาดูแลหญ้านี่เขาจะดีมากนะครับ ถ้าอีก จุดหนึ่งก็คือ ช่วงหน้าฝน นะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ก็ หลังจาก เมษาพฤษภามิถุนาช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนจะดีนะครับ ไปถึงพวกกันยาตุลา ถ้าปลูกหน้านี้ก็คือไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่ หญ้าจะเยอะนะครับ ช่วงนี้น่าจะเยอะ นะครับ มีน้ำเยอะแล้วก็นะหญ้าก็จะเยอะนะครับ ก็คือไม่ต้องรดน้ำแต่ต้องเอาหญ้า ดีๆหน่อยนะครับ ต้องเอาหญ้าเขาออกให้ได้นะครับ เพราะว่าอ้อยคั้นน้ำนี่ก็คือ ฉีดถ้าเป็นฉีด ยาฆ่าหญ้า จะไม่ดีนะครับ จะไม่ดีแล้วก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำสามารถที่เรา กินสดเนี่ยมันจะไม่ดีนะครับ ก็คือข้อดีก็เสีย มันก็จะแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่ท่านจะเลือกปลูกเอานะครับ แต่ถ้าเป็นผมนี่ ก็คือพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีน้ำอยู่แล้วนะครับ เหมาะแก่การปลูก ตั้งแต่มกราขึ้นไปนะครับ มกราถึงเมษาเนี่ยครับของผมจะดีพื้นที่ของผมจะดีนะครับ คือเราลดเฉพาะ อ้อยนะครับ แล้วก็ หญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราปลูกช่วงหน้าฝน จะไม่ได้รดน้ำนะครับ แต่ว่าหญ้าก็จะเยอะนะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกไหนหน้าไหนก็ได้นะครับ ถ้าเรา ดูแลเขาดีๆ นะครับ แล้วก็พยายามปลูกให้มีหมุนเวียนนะครับ ให้มีขายตลอดทั้งปีเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ไป ซื้ออ้อยจากสวนอื่นเลยนะครับ ดีที่สุดนะครับ ก็คือเราปลูกเองคั้นเองขายเอง กำไรนะครับจะเห็นเยอะมากครับ จะได้เยอะมากๆ จะได้เห็นกำไรเยอะมากๆนะครับ จากที่เราจะไปซื้อ ซื้ออ้อยมาเอ่ยซื้อขวดเอ่ยซื้อหลอดซื้อน้ำแข็งซื้อถุงลงทุนทุกอย่างเนี่ยครับซื้อเขาทุกอย่าง กำไรก็จะเห็นนิดเดียวนะครับ เห็นไม่เยอะ นะครับ ก็ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ นี่ก็คือ ปลูกหน้าไหนดีนะครับเนี่ยผมก็บอกเลยนะครับ ว่าปลูกตั้งแต่ เอาง่ายๆถ้าเรามีพื้นที่มีน้ำนะครับ หลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เริ่มปลูกได้เลยจนถึงเมษานะครับ จะดี นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำก็ปลูกช่วง ปลูกก่อนหน้าฝนสักประมาณเดือนถึง2 เดือนนะครับ ปลูกไป เผื่อฝนมาช่วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าอ้อย ช่วงไหนอร่อยที่สุด ถ้าเป็นผมแนะนำนะครับว่า อ้อยช่วง หน้าแล้งเนี่ยครับหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยมันจะหอมจะหวานที่สุดนะครับ จะหอมจะหวานที่สุดนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่ก็จะเอาใจยากหน่อยนึงนะครับ หน้าฝนเพราะว่าหนึ่งถ้าเราปลูกหน้าฝนอย่างนี้ครับ ผมปลูกหน้าฝน พายุเข้าเอยอ้อยล้มนะครับ มันจะทำให้เราเสียหายนะครับ เสียหายหลายหมื่นนะครับ เสียหายเยอะมากนะครับ หลังจากที่เราจะ ได้เก็บ ผลผลิตเต็มๆอย่างเงี้ย ก็เหลืออยู่ประมาณ 70 นะครับ ถึง 80% จากที่เราจะได้เต็มร้อยเต็มร้อยเนี่ยครับ มันก็จะเสีย ไปเยอะนะครับ ถ้าเราดูแลไม่ไหวอย่างเงี้ย อ้อยจะล้มจะ เสียหายเยอะมากนะครับ โอเคครับผม ผมก็ประสบการณ์ของผมก็มีไม่เยอะนะครับ อาศัยว่าคลุกคลีอยู่กับอ้อยของเราเองนะครับ เราก็จะดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับ เริ่มจากการปลูกเลยนะครับ ดูแลเขาดีๆ แล้วเขาจะดูแลและก็ตอบแทนเราเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอให้กำลังใจนะครับสำหรับทุกท่านที่จะปลูกคิดที่จะปลูกอ้อยคั้นน้ำหรือว่าทำเกษตรนะครับ ขอให้มีความตั้งใจนะครับ แล้วก็มันก็จะสำเร็จนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ จาก Young Smart Farmer ของจังหวัดร้อยเอ็ดปี 62 สวนหนุ่มเมืองพรหมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ